สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ กับช่องเอื้อยน้องกินแซ่บค่ะ มื้อนี้สิพามากินขนมจีนน้ำยากะทิลูกชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันนะคะเด้อ ได้ผักขายอดอ่อนๆ เหม็นๆ หรือหอมๆนะคะพี่น้อง มากินแล้วก็ถั่วลันเตาค่ะ แล้วก็มีถั่วมีแรดิชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผักบ่ได้มีหลายอย่างค่ะ มา มาค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันนะคะเด้อ โรยพริกป่นไปค่ะ เม็ดกระถินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะ ใส่เป็นลูกชิ้นหมูนะคะพี่น้อง ลูกชิ้นปลาบ่มีค่ะ ร้านที่ไปซื้อ ก็เลยเอาลูกชิ้นหมูมาแทนเนาะค่ะเนาะ หิวค่ะ มา มา มาพี่น้องค่ะ ใส่มือหรือสิใส่ส้อมนะคะ อันนี้เป็นเส้นสดค่ะพี่น้อง บ่แม่นเส้นแห้งเนาะค่ะเนาะ สุดยอดค่ะ เส้นหลาย เดี๋ยวสิได้เติมน้ำอีกจักหน่อยพี่น้องค่ะ คนให้ทั่วค่ะ เบิ่งผักขาพี่น้อง ยังอ่อนๆค่ะ แต่ก็หนามหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยุบค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ย้านน้ำมันปากค่ะ ค่อยๆ หัก <laughs> ซดน้ำค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มียอดแกนำค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ ของมักแล้วค่ะพี่น้อง อีกจักคำนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ